อ๋อ มาเด้อจ้า มากินเมี่ยงกุ้งนี่ นี่กินกับผักคอสนี่ แล้วก็กุ้งที่เราแกะ แล้วก็มี โอ้ยคำบางไงพี่น้องเอ้ยมาเด้อ มาเด้อทุกๆคน อืมน้ำจิ้มค่ะนะ
กุ้งอยู่ที่ไหน
น้ำจิ้มเขาตำเองนะคะ แซ่บ โอ้มาคำใหญ่ที่สิกินได้ปะเนี่ย <laughs> อุ้ยตายละ คำใหญ่คือ มาเด้อเกลน้องเกลน้องเบนเพื่อนเบนบอกให้ชวนน้องเกลจ้ามาเด้อ มาเด้อ ทุกๆคนมาเด้อพี่ดาวมาเด้อพี่เข่งมาเด้อพี่นาง มาเด้อพี่รักมาเด้อพี่น้องลินมาเด้อ น้องพินน้องกุ้ง
โอ้
every
กุ้งไอพินโอเคแน่นอนเว้ย
อย่างทุกๆคนนะ
everybody
everybody บอกเก่งภาษาอังกฤษปึกจ้า
เออ
อืม
พินนี่กุ้งมันเยี่ยมจริงๆว่ะ
อืมอืม อืมหนึ่งเห็นไหม
กุ้งพินอืม
กุ้งเยี่ยมมาก อืม อ่าแซ่บเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อน้องพิน เพื่อนให้พี่ฝากชื่อ
นี่น่าไปเลยนะหลายพันบาทเลย
อืม ทั้งป่าทั้งกุ้งนะ
อืม
กุ้งที่บดสี่กิโลพุ่นน่ะ
อืม
เรือห้ากิโลพุ่นบุ ทั้งป่าทั้งกุ้งนะพันเจ็ดร้อยกว่าบาทพันเออไม่ใช่พันสามร้อย
อืมถ้าเฉพาะกุ้งเนี่ยถ้าไปเผาจากร้านไม่ต่ำกว่าสามโล
พันสามร้อย
โลละ
โลละเป็นพัน
พันกว่าแค่น้ำเนี่ย
อืม อืมครับครับแล้วก็ คุณเนาะ
มันมาหน้ามันนอนอยู่เหรอ ไม่ได้กินกุ้งนานแล้วมันเราไม่ได้กินกุ้งนานแล้ว
แต่อยู่กับอันกินก็มีอันนี้ไหม
อืม
เกี่ยวกับเทียมหลาดไหม อืม เจ้ากุ้งกับบางอย่าง ปาดโถ เอากรรไกรมาตัดเป็นอย่างนี้ที่บดีกว่ามาติลูก
ลิ้นออก
นั่นกรรไกรอ่ะ กรรไกรตัด
ลิ้นก็ออกอยู่ มันยังเขียวๆเลยตัวนี้
อืม
กินได้เลยนะไปย่างแล้วกินได้เลยนะ
กินได้ โอ้ยแซ่บ
บอกแน่นอนดีเลยกุ้งไปกินมา อยู่ใกล้น้ำไปกินก็ได้
อืม ปาดโถแซ่บนะ
หวานมันก็ไป
คุณน่ะ พี่น้องเอ้ยคุณน่ะเห็นปะคุณน่ะ เฮียดิเทศ
อืม
<laughs> เขาแสบหลาย ขวดน้ำออก
อืม
อร่อยอร่อยนะคะ แสบยังคือแท้
เอาน้ำมา
โอ้
เอาน้ำพอนะ
สิคะเอานี่
มันพอ
อืม
ย่างอีกฝาดที่ให้เลยเนาะ
อืมอะไร
ย่างอีกบ่
โอ้ยบ้า
อืม
กินบ่
เบิด
อืม
มันเยอะ นอกจากไอ้บิวจะลงมากิน
อืมคือบอกมามันบอกว่ามาเลยล่ะ
จึงว่ากัน
หมา
จึงไป หืม
มาเมื่อ
บอกมันมาที่มาเองอ่ะ
อืมขอบคุณมาก อืมนี่นะ อืมแซ่บของพี่น้องเลย
อืม
แล้วก็มามาจากไปย่างให้น้องกินอีก
โอ้
น้ำจิ้มกับพอดีพอดีแม่ไม่ได้ใส่น้ำอย่างเลยเด้ แม่ตำแบบว่าให้มันมีน้ำออกก็คือตำน้ำตาลโขลกน้ำตาลกับกระเทียม
กินร้านก็บอกปานนี้
อืม
สองพันสามพัน
กินร้านก็บ่แซ่บตอนเขาเฮ็ดเอง
เออ ปิ้งกุ้งก็บริมีเห็นแบบเซียนอะไร
น้ำจิ้มแซ่บมันก็แซ่บเท่านั้นแหละกุ้งนะ
เออ
ถ้าน้ำแต่แต่ก็ต้องกุ้งก็ต้องอร่อย
เออน้องอยู่
ฝากซื้ออีกนะ ฝากซื้ออีกอยู่นะ ไม่รู้จะได้วันไหน
โอ้ซื้อเองนะ
แม่ไปย่างกินเลย
อืม
เนื้อสังกาละ โอ้เขาสิได้ก็ไปซื้อเอาลูก
เพราะว่ามันน่าจะบอกกินแบบเละก่อน
อืม ไม่เคยคิด อืมอืม อืม มันก็เนื้อเข้ากัน อืม อืม รสชาติ กุ้งสามสี่ตัวแล้วจ้ะ โอ้น้ำจิ้มก็รสเด็ดนะคะ พวกน้ำจิ้มเนี่ยแซ่บเนาะ อืม
จ้างบอกเขาดีจ้างเขา
มาบอบอกพอแล้วหลาย
ยังไงดูลงมาเนาะ
เอาจ้ะอืมไปห้องลูกแล้วเนาะ เอาค่ะขอเท่านี้ก่อนเด้อโอ้ยเพชรแซ่บพร้อมจ้า
ดีไว้เดียว
มาเด้อค่ะมากินน้ำกันจ้า